ก็สวัสดีนะครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถ น้ำมันที่ 633 นะครับ แม่น้ำโรงกลั่นบางจากไปทางบึงพระนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านสถานีอยุธยานะครับ เป็นรถจากALSTHOMนะครับวันนี้ทางขบวนมามาดูว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ4204ครับ ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ